ครับนี่ครับมีพัสดุมาส่งนะครับ ก็คือวันนี้ผมจะมาอัปเกรดของให้กับลูกรักผมนะครับผมเจ้าพิกเลตนะฮะก็คือวันนี้ผมจะมาติดตั้งเขาเรียกว่าฝากระโปรงหน้าไฟฟ้านะครับ แล้วก็ขอบคุณทางเนี่ยครับ Hansshow นะครับผมก็เป็นแบรนด์ชั้นนำนะครับที่จำหน่ายพวกของแต่งเทสลานะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะฝากหน้าที่นี้ให้กับทาง HYPECAR นะครับก็สนับสนุนในเรื่องของการติดตั้งให้นะครับ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปวิธีการติดตั้งไว้ให้ด้วยนะสำหรับคนที่อยากซื้อไปติดตั้งเองนะครับแล้วก็ใครที่มาจากช่องผมเนี่ยก็สามารถเอาโค้ดนะครับเอาไปใส่ในเว็บของ Hansshow ได้เลย ก็จะได้ส่วนลดพิเศษนะครับหรือว่าใครไม่อยากแบบเอาไปติดตั้งเองนะต้องการมืออาชีพติดตั้งให้ก็แนะนำที่ HYPECAR ได้เลยก็คือเลยศูนย์เทสลารามคำแหงมานิดนึงนะครับไม่ถึงกิโลก็จะเจอกับร้าน HYPECAR นะก็มีสินค้าของ Tesla ของแต่งนะครับมากมายเลยก็เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูด้วยว่าทางร้านเนี่ยมีอะไรจำหน่ายบ้างนะครับ หลังจากนี้เดี๋ยวผมจะฝากหน้าที่นะครับให้กับทางร้าน HYPECAR นะก็เป็นหน้าที่ติดตั้งให้นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่า Auto Frunk จะเป็นยังไงครับ ชึ้ง ก็มีการป้องกันรอยนะครับรอบคันให้ไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่ามืออาชีพมากๆ ก็ตัวนี้ไม่ค่อยยากใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าติดตั้งเอง
ใช่ใช่ครับเพราะว่าตัวนี้มันอัปเกรดแล้วเราไม่ต้องรื้อข้างในแล้วครับก็คือแค่แต่ยากตอนแค่เราเปลี่ยนตัวโช้คของมัน
อ๋อ
ครับตอนถอดโช้คก็ยังก็เดิน
ผมเปิดดูเหมือนว่ามันมุมมันจะแคบใช่ไหมครับมุมด้านใน
ใช่มุมมันจะแคบ
ฝากเขาเรียกว่าฝากมืออาชีพเลยอ่ะ
อ๋อครับเขาก็มีคู่มือมาให้อยู่แล้วครับเราสามารถดูวิดีโอของเขาได้ก็ติดตั้งไม่ยากตัวนี้ครับ
อ๋อมีวิดีโอของเขาให้ดูให้เลย
ใช่ใช่ครับ
ครับผม
ครับ
ซึ่งทางร้านก็คือขายของ Hansshow อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับของร้านก็เป็นของ Hansshow ราคารวมติดตั้งให้เลยครับสามารถดูหน้าเว็บไซต์ของเราร้านได้ครับ
ได้ของที่มีมาในกล่องนะครับ ก็จะมีเป็นตัวโช้คใช่ไหมครับตัวโช้ค
ใช่ครับก็จะมีตัวโช้คครับ
ครับผม
แล้วก็จะเป็นตัว กล่องควบคุมครับตัวนี้ครับ
ควบคุมครับผม
แล้วก็จะเป็นสายไฟครับ
ครับ
แล้วก็ตัวดูด
อะแดปเตอร์ อ๋อ
ตัวดูดกระโปรงด้านหน้าครับ
ด้านหน้า ครับผม โอเค ขั้นตอนแรกนะครับเราก็ต้องถอดตัวที่เป็นอุปกรณ์ลากรถออกนะครับแล้วก็ถอดสายไฟนะครับ แล้วก็ถอดพวก ที่เก็บของนะครับแล้วก็ HEPA filter นะครับผมเพื่อที่เราจะติดตั้งสายไฟอะไรต่างๆนะครับ นี่ก็คือของอะไหล่ทั้งหมดนะครับที่ติดมา นี่ ของใหม่ ขั้นตอนแรกก็จะเป็นการถอดโช้คเก่านะครับ แล้วก็ใส่โช้คใหม่เข้าไปนะครับ ตัวโช้คใหม่ที่เขาให้มาเนี่ยก็จะมีตัวอะแดปเตอร์ด้วยนะ ก็อย่าลืมลองอะแดปเตอร์ก่อนนะครับ มุมด้านข้างเนี่ยจะเป็นมุมที่ยากสุดเลย เพราะว่าพื้นที่ในการทำงานเนี่ยมันจะแคบมากนะครับ ดังนั้นการทำงานโดยใช้มืออาชีพอย่างร้าน HYPECAR เนี่ยก็จะง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่อยากติดตั้งเอง นี่คือกล่อง control
นี่คือกล่อง control ครับเขาจะมีสติ๊กเกอร์ตัว เทปกาวสองหน้ามาครับ แล้วเราก็จะมา
เมื่อสองฝั่งนี้พี่นัท
แปะอยู่ข้างในครับ ซ่อนไว้ข้างในได้
ปล่อยเลย ปล่อยมือเลย
ก็แปะ
เดี๋ยวเราก็จะใช้ cable tie รัดอีกทีหนึ่ง
ใช่ cable tie รัดเพื่อความ safety ครับ
การติดกล่อง control นะครับก็จะแล้วแต่สำนักเลยจะติดด้านนอกก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดอยากซ่อนสายไฟเนี่ยก็ต้องติดด้านในแบบนี้เลยนะครับ <laughs> ระหว่างที่เจ้าของร้านติดกล่อง control นะครับโช้คฝั่งขวาด้านหน้านะครับ ยังแกะไม่ได้นะครับ บอกแล้วว่าตรงนี้เนี่ยแคบจริงๆทำงานยากมาก ขั้นตอนต่อมานะครับจะเป็นการติดตั้งตัวดูดนะครับ เราจะต้องทำการ mark เทปไปด้านข้างนะถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตนะเพราะว่าเวลาเราใส่กลับเข้ามาเนี่ยการตั้งระดับฝากระโปรงหน้าจะได้เท่าเดิมนะครับ พอถอดออกมาแล้วเราก็เอาตัวดูดที่ได้มาจากในกล่องนะครับ มาประกบด้านหน้าของตัว ล็อกฝากระโปรง หลังจากนั้นเราก็ประกอบอะไหล่ทุกอย่างกลับเข้าที่จุดเดิมเลยนะครับ นี่คือสายไฟของเขาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ สายไฟก็คือจะเป็นสายต่อให้ไฟกับโช้คต่อเข้าไฟของรถนะครับตรงนี้แล้วก็จะเข้ากับตัว
ครับผม
ground ของรถครับ
พวกสายไฟต่างๆนะครับ จริงๆก็ไม่ได้ต่อยากนะครับ เพราะว่าตัวสายของเขาเนี่ยก็จะมีตัวเลข number บอกอยู่แล้วนะครับ ว่าสายอะไรต่อเข้ากับอะไรนะครับ แล้วก็หน้าตาของมันเนี่ยก็จะดูออกเลยว่าไม่ได้ต่อยากนะครับ แล้วก็ไม่ได้ซับซ้อนนะครับ อันนี้จะเป็นจุดที่ต่อเข้ากับตัวรถนะครับ อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าเป็นไฟเนาะ จริงๆเราสามารถเปิด Safe Mode ตัดไฟของ Tesla ได้นะครับ โดยการกด Safe Mode นะครับ แล้วก็รวมถึงใส่ถุงมือด้วยนะครับ เวลาทำเพราะว่าเป็นไฟฟ้าเนาะ ในกล่องก็จะมีตัวน็อตมาให้นะครับ ก็ไขน็อตเข้ากับตัว ต่อสายไฟให้เรียบร้อย นี่ครับมาดูงานเก็บรายละเอียดสายไฟของทางร้าน HYPECAR กันครับ บอกเลยว่าดูเรียบร้อยมากนะครับ มีการหุ้มสายไฟให้เราด้วย อันนี้ก็ไปติดเอาตัว Auto Frunk มาที่เรียบร้อยนะ เราสามารถแบบ เขาเรียกว่าเปิดควบคุมผ่านมือถือของเราได้ด้วยผ่านแอปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะครับ Auto Frunk เป็นยังไงนะ นี่ก็ไปที่ Control นะครับ แล้วก็กดได้เลย ตึ้งนี่ ไงเราก็ไม่จำเป็นที่ต้องคอยแบบว่าใช้มือยกเองแล้วนะครับ แล้วก็ปิดก็ได้เหมือนกัน ผ่านแอปได้เลยนี่ครับ หรือว่าจะกดที่หน้าจอก็ได้นะ แล้วก็เห็นเมืองนอกบางคนเขาก็จะเอาแบบเหมือนไปติดตัว NFC อะครับ คือเราเอาโทรศัพท์เราไปแตะ มันก็เปิดได้เหมือนกัน ไม่ต้องคอยเปิดผ่านแอปนะครับ แต่อันนี้ของผมไม่ได้ติดนะ ก็เป็นแค่แบบ เปิดผ่านแอปได้นะครับแค่นี้ก็สะดวกมากๆแล้วนะครับ และไม่ต้องกลัวตัวฝากระโปรงเขายุบด้วยนะ บางทีเราปิดแรงๆ หรือว่าเราไปกดไอตัวสลักล็อกบางทีอาจจะทำให้ฝากระโปรงของเราเนี่ยมันเป็นรอยได้นะครับ
นี่ก็จะเป็นคลิปวิธีการติดตั้งฝากระโปรง Auto Frunk ของทาง Hansshow นะครับ ส่วนคลิปหน้านะครับผมจะพาไปดูว่าทางร้าน HYPECAR เนี่ยมีสินค้าอะไรมาจำหน่ายและน่าสนใจบ้าง